สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ้าว คอขึ้นบริสุทธิ์เลย
มื้อนี้สิมาพาพี่น้องเปลี่ยนผ้าเบรกครับ รู้สึกว่าเลี้ยวบ่อยากไปครับพี่น้องครับ แต่ว่าอาการเลี้ยวบ่ไปนี่ก็ มันก็บ่ได้แม่นว่าผ้าเบรกหมดอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับ มันก็มีปัญหาอื่น ที่มันเฮ็ดให้เลี้ยวบ่ได้คือกันเด้อครับ ก็มีหลายอย่างนะครับพี่น้องครับ ที่ว่ามันเลี้ยวบ่ได้นะครับ ก่อนพี่น้องนะครับสิเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ก็ให้เช็คอย่างอื่นนำนะครับ พี่น้อง บางเทื่อนะครับ ก็สายนี่ สายไฮนะครับ สายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็อาจสิรั่วสิหยังก็ได้นะครับ อาจสิรั่ว สิซึมนะครับ มันก็เฮ็ดให้เลี้ยวบ่ไปคือกันนะครับ บางเทื่อนี่ก็พวกน็อตนี่นะครับ พวกน็อตเตะเลี้ยวนะครับ ขาดนี่ก็เลี้ยวบ่ไปนะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ระบบไฟนะครับ ก็สิมีพวกตัว ผมสิเอิ้นว่าเป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์ มันสิเป็นรีเลย์ห้าขานะครับ ถ้าเกิดรีเลย์ตัวนี้นะครับก็เสียนะครับ ก็เฮ็ดให้เลี้ยวบ่ไปคือกันนะครับ ขานี่นะครับ มันก็สิบ่เตะนะครับ ตัวนี้สิบ่เตะนะครับ ถ้าเกิดรีเลย์มันเสียนะครับ อาจสิเตะข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งบ่เตะจังซี้นะครับ มันก็เป็นนำรีเลย์นำก็มีนะครับ กับพี่น้องก็ให้สังเกตอาการรถเจ้าของนำนะครับ อาการเลี้ยวบ่ไปนะครับ ก็บ่ได้แม่นผ้าเบรกอย่างเดียว แต่ว่าอาการของรถผมนะครับ ก็เลี้ยวไปอยู่นะครับ แต่ว่าเบรกบ่อยากอยู่นะครับ เลี้ยวบ่อยากดีนะครับ มันเวลาเฮามีเขาหนักๆ แล้วก็บ่เลี้ยวนะครับ ผมก็เลยซื้อผ้าเบรกมานะครับ ก็บ่ได้ซื้อมาเต็มนะครับ ซื้อมาเป็นบางแผ่นนะครับ พอดีของในร้านเพิ่นหมดครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าอันนี้เด้ ความจริงก็อยากซื้อมาใส่จนหมดนะครับ แต่ว่าของในร้านเพิ่นหมดก็เลยเลือกซื้อเป็นบางแผ่นนะครับ เอา มื้อนี้สิพาพี่น้อง ผู้ที่มีรถใหม่นะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ผมสิเปลี่ยนข้างนี้นะครับ เพราะว่าข้างนี้ อีกข้างหนึ่งก็เลี้ยวดีอยู่นะครับ สิเปลี่ยนข้างเดียวครับ เป็นข้างซ้ายนะครับ ตอนแรกนะครับ เฮาก็ถอดน็อตนะครับ ทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกหยังออกซะก่อนนะครับ พวกฝุ่นพวกขี้ตมนะครับ เดี๋ยวมันสิเข้าไปข้างในได้นะครับ เราทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วล่ะ เฮาก็สิถอดน็อตนะครับ ครับ มากะสิมาเริ่มถอดน็อตกันนะครับ พี่น้องครับ น็อตกะถอดบ่ยากครับ มีน็อตแค่แปดตัวนะครับ นี่ ผมก็สิใส่บล็อกยิงนะครับ มันไวดีนะครับ อันนี้มันเบอร์หยังนี่ มันน็อตหยังตัวนี้ ยิงผิดตัวนี้
มากับไผอะ
เดี๋ยว หมดแล้ว หกตัวบ่ มันว่ามันแปดตัวได้นี่ ออกมาแล้วครับ พี่น้องครับ
อายุเบอร์ 10 นะ
เดี๋ยวก่อน น้ำมันก็สิซึมออกมานำนะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายน้ำมันออก ผมก็สิ
มีสิถ่ายออกก่อนบ่
ถ่ายออกมีแนวใส่บ่ล่ะ
เห็นแวบๆ อยู่ได้
เอามาถ่ายก่อนก็ได้ เสียดายน้ำมัน เอาไว้ถ่ายหยอดก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายออกจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้องครับ ดีกว่าเฮาสิปล่อยถิ่ม เทื่อนี้เฮาก็สิมาเอาแผ่นเก่ามันออกนะครับ มันก็สิมีแผ่นเหล็กนำนะครับ พี่น้องครับ เฮาวางนะครับ อันนี้คือแผ่นที่หนึ่งนะครับ นี่ ให้เฮาจำได้ง่ายๆ นะครับ แผ่นที่หนึ่ง บัดนี้ก็สิเป็น เอาใช้กล้องมา เอา เดี๋ยวสิมาจับนี่แล้ว เดี๋ยวสิถ่าย มาแท่นี้ก็เอาแผ่นเหล็กออก แผ่นเหล็กออก เอากิ๊บล็อกมันออกก่อน เออ
ว่าอันนี้เนาะ เขาว่าเห็นในเขานะ
นี่แหละ
หาซื้อบ่ได้ บ่มี
นี่นะ มันหายากปานพุ้น
เออ ในศูนย์ก็บ่มี
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง แผ่นเหล็ก บัดนี้ก็มาแผ่นเหล็กอีกนะครับนี่ แล้วก็แผ่นเบรกบัดนี้ แผ่นเบรกมาเรียง นี่ครับ แผ่นเบรก อันนี้ก็ อันร่องมันก็บ่อยากมีแล้ว แต่ว่าก็เฮาซื้อมาบ่ครบเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยพิจารณากันนะครับ ก็แผ่นเหล็กอีกนะครับ แล้วก็แผ่นเบรกมานี่ หมดเลยบ่ตัวนี้นะ เกือบลื่นตัวนี้นะ
สลับหน้าบ่
เฮาก็เอาแผ่นที่เฮาซื้อมาใส่ไปนำ แล้วก็เลือกแผ่นที่ดีที่สุดในนี้ใส่นะครับ ค่อยแกะออกมาเทื่อละแผ่นนะครับ เรียงไว้นะครับ เฮาจั่งบ่หลงนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่แม่นมืออาชีพเพิ่น เฮาเป็นแค่มือสมัครเล่นนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ อย่าให้เฮาหลง แผ่นนี้คือจั่งลาย โอ้ย หมดแล้วตัวนี้ เอามาครบก่อน นี่ครับ
ใส่ ก็ใส่จากหลังไปหาหน้านะ
มันเวลาเฮาใส่เฮาก็เฮาเรียงไว้แนวนี้ล่ะ พี่น้องก็หาวิธีใส่ให้มันถืกเอาเองเด้อครับเด้อ คันเรียงไว้แนวนี้ก็ยังใส่บ่ถืกอยู่ ก็จักว่าจั่งใดล่ะ ควรก็พอควรบัดนี้ เอ้า เป็นจั่งใดผ้า เปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ยากครับพี่น้องครับ มันยากนำเงินนี่ล่ะ แผ่นหนึ่งก็บ่แพงดอก นี่ ตัวนี้มันก็สิเป็นแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กนี่ก็เฮาก็บ่ต้องเอาออกมาก็ได้นะครับ เฮาก็คาไว้นี่ละ บัดเทื่อนี้ไปเอาอะไหล่เฮามาเฮ้ย เอาอะไหล่เฮามา
สูบยาซะ
สูบก่อนก็ได้ <laughs> บาดเทื่อนี้นะครับ พี่น้องครับ เฮาก็ต้องมาเลือกนะครับ เพราะว่าได้มาบ่ครบนะครับ เพราะว่าร้านเพิ่นของมันหมดครับพี่น้องครับ มันขายดีครับ ก็เลยซื้อมาแค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมก็สิเลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนครับพี่น้องครับ ให้ตัดสินใจก่อนว่าสิเอาอันใด นี่ครับพี่น้องครับ ผมกะจัดเรียงนะครับ เอาอันใหม่นะครับ มาใส่แทนที่อันเก่านะครับ ห้าอันครับพี่น้องครับ บัดเทื่อนี้เราก็สิใส่เข้าไปคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ใส่เข้าไป ใส่กล้อง เริ่มจากอันหลังบัดนี้ นี่ นั่นนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดง่ายบัดนี้
เออ เปลี่ยนสับข้างใส่ไปนำก็ได้ ใส่ไปเรื่อยๆ คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง คือกันกับตอนที่เราเอาออกมานั่นแหละ เฮามันก็เป็นมือใหม่
อะไรพุ่นพี่เนาะ
จักแหละ
ต้องแม่นละ
ก็หลักๆ มันนี่ก็อันแผ่นเบรกกับแผ่นเหล็กนี่สลับกันนั่นละ
แต่เฮาสิงงเองนั่นล่ะ ทำเองงงเองวะ
นี่ ใส่ไปเรื่อย
เราไปส่งเขา
ส่งเขาไผ
แต่มันได้
ยามคืนเราลบมาบ่ได้เลย
เป็นหยัง
เราจำทางมาบ่ได้
บ้า เราคงจำได้
จำแต่คนเฮาคนตัว
ตัวนี้ฮะ เอาไปเข้าในมันนี่ก่อนก็ได้ มันจังเข้าง่าย
ใช่
ใส่ในหั้นเลย ในฮูนั่นเลย มัน คันเฮาเอาวางใส่นี่ไป มันก็หลุดเด้ มันบ่มีตัวล็อก มันอยู่นอกหมู่ นั่น ของหาซื้อบ่ได้เด้อ
เจ้ายังทดแทนก็บ่ยากเด้อนี่
เฮ็ดค่อยๆ เด้ นี่ บัดเทื่อนี้ก็ประกอบคืนครับ ไป ถือมาบัดนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนค่ำคืนครับ นี่ มุดเข้ามาคือเก่า เดี๋ยวชายกล้องก็สิเป็นคนประกอบนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่าย
แผ่นนี้ ทางใด ทางหน้าทางหลังแผ่นตัวนี้
ฮะ
ทางนี้เหรอ
ใส่
ลงนี่เหรอวะ ตัวนี้
เอาแผ่นนี้เข้า ซุบเข้าไปก่อนก็ได้
ใส่ทางใด
เออ ใส่ ก็ต้องใส่ทางนี้แหละนี่ แต่ว่าเอาเข้าไปก่อนก็ได้ เพราะว่า
เข้าไป
หรือบ่เข้าไปก่อนก็บ่เป็นหยัง
เข้าไปพู้น
อันพวกแข้วพวกหยังนี่ มันก็ต้องจัดให้มันตรงกัน ให้แข้วให้หยังมันตรงกัน เวลาเอาเข้าไปในร่องอันนี้ นี่ ร่องเฟืองนี่มันจั่งเข้าง่าย คันมันบ่ตรงกันมันก็เข้ายาก จัดให้มันตรงกัน เฮ็ดจั่งใดก็ได้ สิเอามือหรือสิเอาแข้วขบเอาก็ได้ ขอให้มันตรงกัน คันมันบ่ตรงกันนี่ บัดเวลามันมาซุบเข้าในแข้วนี่ครับพี่น้องนี่ มันก็สิซุบเข้ายาก
สัญลักษณ์ลงดิน
ตัวอันนี้สิ นี่ ตัวเบอร์ 10 นี่มันสิอยู่ข้างหลังนี่ มันสิอยู่มุมนี้ นี่
จะได้
นี่น็อตตัวนี้มันสิอยู่มุมนี้พี่ จำได้อยู่ เอามาใส่ทางพี่ อวยมา เออ ประมาณนี้ แผ่นประเก็นนี่ เฮา มันบ่ขาด เฮาก็ถือว่าใช้ได้ เฮาก็ประหยัดไปอีก นี่ เออ นั่นละ อวยไป เออ นี่ เบอร์ 10 นั่นละ หมุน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 หา เออ นั่นแหละครับพี่น้องครับ บาดเทื่อนี่เฮ็ดจั่งใด๋ฮู้บ่ครับพี่น้องครับ ขันน็อตครับบัดนี้ <laughs> ขันน็อตเข้าคืนครับ ถือว่า
แล้ว
เสร็จพิธีครับพี่น้องครับ เปลี่ยนผ้าเบรกครับ เอาจบแค่นี้บ่ หรือสิเอาจนขันน็อต
บ่ ส่ำนี้ก็พอแล้ว
เอาจบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ของง่าย
เปลี่ยนผ้าเบรกครับ
ๆ แผ่นขาด แผ่นขาด
แผ่นขาด
<laughs> ผ้าเบรก
สิเอิ้นหยังก็เอิ้นเนาะ
เออ ผิด
สิเอิ้นหยังก็เอิ้นไป ให้แต่มันฮู้จักว่าเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
มืดได้หมุนติ้วๆเลยเนาะ
ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ น้ำมันที่มันอันนี้เหี่ยออกมานะครับ ก็เติมคืนครับ แค่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง
มีหยังมากมาย